ที่บ้านแสงจันทร์ ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วย พร้อมเครื่องมือช่าง เข้าดำเนินการรื้อถอน ซากหลังคา เก็บสิ่งของเครื่องใช้ ซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือนของราษฎร บ้านแสงจันทร์ ตำบลบัวงามที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากเกิดพายุฤดูร้อน ลมกระโชกแรง พัดถล่มในพื้นที่อำเภอเดชอุดม ทำให้หลังคาที่มุงด้วยสังกะสีพัดปลิว เสียหายกว่าครึ่งหนึ่งของตัวบ้าน และโรงจอดรถ โรงสีข้าว ชุมชนหลังคาบ้านเรือนได้รับความเสียหาย ซึ่งพายุฝนได้พัดถล่มทำให้บ้านเรือนในพื้นที่ตำบลบัวงาม ได้รับความเสียหายกว่า 150 หลังคาเรือนโดยนายคำเตือนบุญธรรม ราษฎรบ้านแสงจันทร์เจ้าของบ้านที่ได้รับการช่วยเหลือได้เล่าว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 เมษายน เกิดขึ้นเร็วมาก ลมพายุฝน ลมพัดกระโชกประมาณ 30-45 นาที ทำให้บ้านเรือนหลังคาพัดปลิวไปในอากาศ ข้าวของภายในบ้านได้รับความเสียหาย ตนได้ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานทางทหาร ซึ่งมีหน่วยทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 ได้เข้ามาช่วยเหลือรื้อถอน และช่วยเหลือซ่อมแซมจนสามารถพักอาศัยได้ตามปกติ ในการนี้ยังมอบน้ำดื่มบรรจุขวดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 300 ขวดให้แก่ผู้ประสบภัยอีกด้วย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้น ทั้งนี้หากเกิดเหตุในลักษณะดังกล่าวขึ้นในพื้นที่ประชาชนหรือหน่วยงานอื่นๆ สามารถติดต่อมายังหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 ให้เข้าดำเนินการช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมายเลขโทรศัพท์ 045 866 659
เอาขีกบ่ได้ได้บันได